VIP
นางศรราม-น้ำเพชร มีที่เด็ดเล่นดี มาออกรายการ VIP มาออกทีวีช่องเก้า ขอฝากเนื้อ ฝากตัวฝากครอบครัว ลิเก เล่นตามตลาดขาดทำเล ชีวิตลิเก ปวดร้าว
คณะลิเก ดีดี ก็พอจะมีงานแสดง พองานลด ก็หมดแรงนอนท้องแห้งนอนหาวคณะศรราม-น้ำเพชร เริ่มมีเกรดรวมกลุ่ม มีพ่อแม่คอยควบคุม เริ่มเป็นหนุ่มเป็นสาว
ไม่เป็นนักเรียนเกเร มาเป็นลิเก เยาวชน แฟนๆศรรามลามล้น เล่นดีผู้ชมเขากล่าว
หนูพี่ศรรามชื่อน้ำเพชรรักษาเกรดความงาม ทั้งน้ำเพชร ศรราม ผู้สื่อยังตามส่งข่าว จำเนียนน้อยลูกข้างเรือ ให้เลือดเนื้อแน่แนว พ่อมนรัก แม่ดวงแก้ว มาพบกันแล้วช่องเก้า
พวกหนูยังจนกันเหลือเกิน พ่อแม่ขาดเงินซื้อบ้าน ถ้าท่าน มี ขอ หยิบสัก10 ล้านจะซื้อแถวย่านลาดตา ให้หนุนยืมมาก่อน แต่หนูขอ ผ่อน ยาวๆ
เป็นโจ๊ก สวยจังเลยคนเนี้ย ลง
โอ้ สามวัยอย่าได้ แง่งอนตัดใจอย่าด่วนใจร้อนฟังพี่ก่อนจะได้ไหม เจ้า ก็รู้รักพี่มีอยู่เปรียมดวงใจ แล้วจะมางอนวอนอยู่ใหญ่พี่จะขอให้สาบานมาของ
ชาติจูชู น้องรู้เปลี่ยมชายปากว่ารักยังดื้อมือไว้รวมตัวเมื่อไหลเป็นลุ่มหลง ช่างออซอกเฮลที่ไม่เหมาะเพียงเจาะจงน้องกลัวจะทำให้หลงจะถูกขังกรงก็ลองสเวน
เชื่อสักนิดโปรดที เมตตา หากน้องกลัวพี่จะมัน เอาควานมาผ่าใจให้เห็น
โอ๊ย คนบ้า ขอที่ว่าอย่ามาสร้างเวรพี่จงทำใจใจให้เย็นน้องจะขอเป็นคู่ครองตลอดไป
โปรดปราณีให้พี่ จมน้อง
คนอะไรช่างไม่ไตรตรองคนเขาจ้องมองเห็นไหม
หากเจ้าตัดเรื่อง พี่จะกันใจตาย
ฮุบแล้วจะมางอนงอนอยู่ใหญ่อะจูบแล้วไปให้ไกลสุดตา
แหมไม่ต้องกลัวพี่แล้วนะจ๊ะ ขนาดพี่มีสองแขน พี่ยังทำไม่เป็นเลย นี่มีแขนเดียวยิ่งไม่มีปัญญาใหญ่เลย
ที่เขาเสด็จพี่สุริยะราชันนะชนะศึกกลับมาแล้ว และเอาผู้หญิงไปด้วย จะเข้าไปดูหน้าผู้หญิงคนนั้นสิว่ามันจะสวยแค่ไหน ฮะเจ้าพี่
นี่มันมาทำไมชิบหาย
เด็ดขาดจริงๆคนนี้
เจ้าพี่
ยังไงไม่ไปคะ
บอกมาดีนี้นะเพคะอีผู้หญิงคนนี้มันเป็นใครเพคะ
อ๋อคือว่าผู้หญิงที่อยู่นี่เนี่ยเป็นเมียของเราเอง
เมียว้ายไม่ยอมนะเพคะ จะไปทำยิ้มหมายความว่ายังไงเพคะ เอาอีนั่นมาไว้ที่นี่แล้วจะเอาอีนี่มาไว้ที่ไหน
ก็ไว้ที่เก่าสิจ๊ะ
เทียงไงเจ้าพี่ต้องเลือกนะเพคะ
ใช่ครับลูก
โดนยอดปากเลย เต็มก้านคอ
การคอสิคะเด็ดขาดไม่ต้องซ้ำ
สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะจ๊ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
และนี่ก็คือ VIP แรกนะคะ Very Important Program ในวันจันทร์นี้นะคะ ลิเกเด็กคณะศรราม-น้ำเพชร เสด็จพี่พอไหมคะ ทรงเบิกบานกับลิเกที่หม่อมฉันถวายไหมเพคะ
ครับ เบิกบานมากเลยนะนี่ต้องขอเรียนคุณผู้ชมก่อนเลยนะครับว่าลิเกเด็กคณะศรราม-น้ำเพชรเนี่ยนะครับ
นะ ค่ะ
พี่ตุ๊กยานีครับเป็นคนภูมิใจนำเสนอมาก มาคุยกับทีมงานตั้งแต่อาทิตย์ก่อนนะว่านี่ไปเจอลิเกเด็กมาคณะหนึ่งเจ๋งสุดยอดมากๆเลยอยากให้มาออก VIP แล้วเราก็จัดให้แล้วแล้วก็ VIP จริงๆด้วยนะ
อันนี้คือแค่ VIP แรกเท่านั้นนะคะ จะมีเรื่องที่คุณพอต้องอึ้งแล้วครึ่งแล้วงงมาก คุณมีงานจองล่วงหน้ามาทั้งหมดกี่ปี ช่วงนี้มีกี่ปีแล้ว
เป็นปีอะไรผม3 เดือนครับพี่ตอนนี้เนี่ยจากนี้ไป3 เดือน
ของดิฉันมีงานจองแค่2 เดือนเองนะคะไม่จะแคนเซิลหรือเปล่า แต่วงนี้นะคะคณะนี้นะคะ
<laughs> ทำไมฮะ
ศรราม-น้ำเพชร 16 ปีค่ะ
ฮะ
งานที่จองอยู่นะคะไล่เรื่อยๆอันนี้ปี 48อ่ะคุณไม่เชื่อคุณเปิดดูเองเดี๋ยวฉันจะเปิดตรงนี้นะคะ
16 เดือนหรือเปล่าพี่
16 ปีค่ะ ตรงนี้คือปี
เฮ้ย
50 ถึง 56 ไอ้ 65 ไม่ใช่ 56 นะ
เป็นไปได้เหรอพี่
ปี นี่ค่ะ 28 มีนานะคะญาติโยมนะคะบอกกันทั่วๆนะคะ 2,550 วัดสังโฆบางปลาม้าสุพรรณบุรีนะคะแสดงกลางวันซะด้วย อุ้ยไม่เอากลางวันแดดร้อน <laughs> 28 เอ่ย 12 ถึง 13 เมษายน 2550 ก็มีค่ะ วัดหนองแห้วนะฮะอำเภอท่าเรืออู้นี่ไม่ได้พูดเล่นนะคุณพอ
โอ้โห
ดิฉันจะเล่าตรงนี้ก่อนนะคะวัดโบสถ์ล่างอะค่ะวัดโบสถ์ล่างนะคะคุณยายคุณป้าวัดโบสถ์ล่างอำเภอเสนา15 ปีค่ะต่อจากนี้ปีละ5 คืนเริ่มปี 50 ถึงปี 65 นะคะตามกันไปนะคะ
นี่เขาจองกันยัง
<laughs> นี่ขำนะ <laughs>
นี่เขาจองกันขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย
จองขนาดนี้คุณ
นี่ห้ามเลิกเล่นกันเลยนะเนี่ย
นี่แล้วถ้าโตขึ้นทำยังไงอ่ะ
อือหือ
อ๋อ อีก15 ปีก็มีเมียมีลูกแล้วค่ะเอาเมียลูกมาแสดง
นี่ถ้างั้นจะบอกว่าลิเกเด็กคณะศรราม-น้ำเพชรนี่เป็นลิเกเด็กที่ฮอตที่สุดในขณะนี้เลยก็ว่าได้นะผมคิดว่าความน่ารักความสามารถระดับ
ค่ะ
VIP ของน้องๆยังมีอีกเยอะ เดี๋ยวช่วงหน้าพักสักครู่ดีกว่าแล้วค่อยมาพูดคุยกับเขาแบบเต็มๆดีไหมฮะสักครู่เดียวกับ
ค่ะ ค่ะ
VIP ครับ จริงเหรอร้องไห้ร้องได้ไหม
ได้ครับ ปาราแกมลาปารานะบ่เป็นบุญตาบ่แม่นว่าจะแกล้ง
สงสัย
อะไรน้องเข้าใจว่าร้องให้อ๋อ
ฟังพี่
ร่วม VIP โดย เปิดมุมมองกว้างอย่างที่ตาคุณเห็น มาตรฐานใหม่แห่งการชมทีวี ใหม่ Sony Vega Widescreen สุขภัณฑ์โคเลอร์
อัง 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 เอย พี่เป็นหนุ่มหนุ่มมาไม่นานเที่ยวละหนโดนดัน มาแสนไกล มาแสนไกลเพิ่งมาเจอสาวสวยเหมาะสม สวยจริงแม่เอวกลม จริงให้ตาย จริงให้ตายพี่เป็นคนซื่อถือรักแท้ อยู่กับพ่อกับแม่ เจ้าเชื่อไหม เจ้าเชื่อไหม พี่ยังเป็นโสดโสดก็ยังโสด พี่จะสร้างอนาคต ให้สดใส ให้สดใส รูปร่างสกุลละหุ่นก็ยังเท่ จึงมาเล่นลิเก หาเลี้ยงกาย หาเลี้ยงกายมารักกับพี่แม่เอ๋ยไม่มีลำบากมารักกับสุดที่รักแล้วสบาย
เอชา เอชา ชา ชาชาชา ในแม่
ฟังคารมของพ่อคมคำของพ่อนักร้องนักรำ ไม่ไว้ใจ ไม่ไว้ใจ เขาว่าผู้ชายนั้น perfect จริงไหมพระเอก แก้มใส แก้มใส อยู่ที่นี่บอกรักฉันแต่พออยู่ที่บ้าน บอกรักใคร บอกรักใครกลัวจริงนะกลัวจริงหนอ กลัวพระเอกรูปหล่อ จะเลวไหล จะเลวไหลถ้าหลงน้ำคำกลัวจะสำรัก ฟังไปอีกสักพัก จะเพ้อไพร จะเพ้อไพรที่สุดที่รัก รักน้องแล้วไปขอกับแม่ดวงแก้วหน่อยเป็นไร
แม่ดวงแก้วแล้วเหรอ
กลับมาพูดคุยกับลิเกรุ่นเล็กกันนะฮะอีกแบบเต็มๆเลย มีสมาชิกใหม่มา 2ท่านด้วยกันนะฮะก็คือ
เพิ่มมา ค่ะ
น้ำเพชรค่ะ
งั้นเดี๋ยวให้แนะนำตัวกันใหม่ทั้ง 4 คนเลยแล้วกัน
แนะนำไปอีกสักรอบหนึ่งสักรอบหนึ่งค่ะ
นะขออีกทีแล้วกันครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะหนูน้ำเพชรอเนกลาภค่ะ
อายุ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายศรรามเนกลาภครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับผมสุทธิรักษ์อเนกลาภครับ
อืม
สวัสดีค่ะ หนูดวงเก้าผู้ชงค่ะ
โอเคครับนี่เป็นพี่น้องกันใช่ไหมฮะ
ได้ละ ค่ะ
ค่ะ
เริ่มเล่นลิเกตอนนี้เท่าไหร่ครับ
2 ขวบอะค่ะ
ไล่กันมาเลยนะไล่กันมา
2 ขวบแล้วตอนนี้อายุ
ค่ะ 12ค่ะ
เริ่มเล่นครั้งแรก2ขวบทำอะไรได้บ้างครับ2ขวบ
นั่นน่ะสิ
ก็ร้องเพลงได้ค่ะ
2ขวบนี่นะร้องเพลงได้
ได้ค่ะ
เหรอ
เด็กเขาพูดยังไม่ได้เลยมั้งพี่ใช่ไหม
ได้ค่ะได้แต่ว่า
ไม่ค่อยชัด
พูดไม่รู้เรื่องค่ะ อ๋อนี่ได้แล้วเหรอ
แบะแบะ
ร้องได้ค่ะแต่ว่าไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ2 ขวบเล่นแล้ว
เล่นเป็นนางเอกเลยไหมครับ
เป็นนางตลกออกกับพวกพี่ๆค่ะ
โอเคมาที่
มานี่ศรราม
พระเอก ศรราม
เริ่มเล่นกี่ขวบครับ
อายุ4 ปีครับ
อายุ4 ปี
แล้วตอนนี้ 8 ปี ใช่ไหม
ครับ
โอ้เป็น
โอ้ ตอน4ขวบเล่นเป็นอะไรครับ
เล่นเป็นตัวตลกครับ
เล่นเป็นตลกเหมือนกันนะครับ
อ๋อต้องเริ่มแบบตลกนะ
อ๋อ
เออ
มันเป็น pattern ของเขา
อ๋อ ต้องเริ่มเอาฝึกให้กล้าก่อนไงแล้วก็ค่อยมาอีกขั้นหนึ่ง
อ๋อ แล้วเป็นพระเอกตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ประมาณอายุ6 ขวบครับ
6ขวบก็2ปีแล้ว
ค่ะที่เป็นพระเอกมานี่สุธิรัก
นะ ไปที่สุดที่รัก
ผมก็เริ่มตั้งแต่อายุ13 ขวบครับ
แล้วตอนนี้นะครับกี่ขวบ
ตอนนี้14แล้วครับ
ทำไมเข้าวงการช้าครับ
ตอนแรกก็ไปดูพ่อเขาเล่นนะครับ
อ๋อแล้วไงตอนแรกไม่ชอบ
ตอนแรกก็ไม่ชอบเล่นลิเก
เอากว่าจะนึกได้ก็เลยประสบการณ์งานน้อยไปนิดหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวเรามาเจาะลึก
วัยรุ่นด้วยนะวัยรุ่นด้วยนะเอาไปกันที่ดวงแก้วครับ
สาวน้อยดวง
หนูเริ่มเล่นตอนอายุ 12 ปีค่ะ ตอนนี้
ค่ะ
13 แล้ว
อ๋อเพิ่งเข้าเหมือนกัน
นี่หนู50อ๋อไม่ต้องนะไม่ต้องบอกว่าจะเล่นอะไรตอนไหนนะคะไม่ต้อง
ไม่ต้อง แล้วคณะศรราม-น้ำเพชรเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
ตอนแรก ไปแข่งลิเกที่โลตัส
ครับผม
ไปแข่ง2 ครั้งก็ชนะทั้ง2 ครั้งเลย
ค่ะ
อืมอืม
ตอนแรกก็คือก็ไปแสดงกับคุณแม่คณะคุณแม่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ตอนนี้ก็อัด VCD หลายเรื่องแล้ว
อ๋อมาเริ่ม VCD
อ๋อ
เรื่องแรกก็คือเรื่องกระท่อมเนื้อทองครับ
ด้วย
กระท่อม
จะท่องอะไรนะคะ
กระท่อม
กระท่อมเนื้อ
กระท่อม
เนื้อ
เนื้อทอง
ทอง
ทอง
เรื่องที่สองก็มาแม่จ๋าพ่ออยู่ไหน
อ๋อ
แล้วก็มายุพราชม้าทอง
ยุพราชมาโท
แล้วที่เล่ามาทุกเรื่องนี่เอามาให้เราดูหรือเปล่าคะ มาแจกไหมคะ
นั่นน่ะสิฮะ
อ๋อไม่มีนะคะไม่มีแล้วไปค่ะต้องถามนิดนึงว่าเด็กๆเนี่ยจริงๆแล้ว
อืม
คือแรงบันดาลใจเด็กเขาจะไปหลากหลายแต่จริงๆเด็กวัยนี้ไม่น่าจะมีแรงบันดาลใจที่อยากจะมาเล่นลิเก
นั่นน่ะสิฮะ
ทำอะไรถึงได้อยากว่ามาเล่นลิเกอยากมีคณะลิเกเพราะอะไรคะ
ตอนแรกหนูก็เห็นพี่พ่อแม่เขาเล่นกันก็อยากเล่นด้วย
อืมอืม
ค่ะตอนแรกน้องแบงค์ไม่ค่อยชอบแล้วทีนี้คุณแม่เขาก็แกล้งพูดว่า ดูสิเนี่ยพี่เห็นเขาอุตส่าห์ช่วยพ่อแม่ทำมาหากินทำไมแบงค์ไม่เล่นบ้างก็เลยน้องก็เลย
อ๋อ
เล่น
ช่วยค่ะ
โอ้โหนี่อย่าพูดคำนี้นะลูกพูดป้าเจ็บใจไอ้เด็กที่บ้านเลยเนี่ย พอมันพูดแล้วมันแทงเลยมันแทงมันไม่เคยช่วยทำมาหากินเลยค่ะมันกินอย่างเดียวทำมาหาไม่มีมาตกตรงกินค่ะโอ้นี่แทงใจโอ้นี่สะท้อนถึงบ้านป้าเริ่มเศร้าแล้ว
ทำไมครับ เออ
เอามาตรงนี้ตรงสุดที่รักบ้าง
อ่ะ อ่ะสุดที่รักบ้าง
ครับผม
ทำไมถึงอยากจะมาเล่นลิเกนี่เขาหนุ่มเลยนะ
ใช่นะ
13แล้วมาเล่นทำไมล่ะคะ
ก็ตอนแรกก็อยู่กับลิเกมาตลอดเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ชอบก็เรียนอย่างเดียวครับ
ค่ะ
แต่พอมาเห็นน้องแล้วก็เพื่อนๆเล่นก็เลยอยากจะลองเล่นบ้าง
แล้วดวงเก้าคะ
คือว่าตอนแรกหนูก็ไม่ชอบอะค่ะแต่ว่าฐานะทางบ้านไม่ค่อยดีนะอะไรอย่างเงี้ยให้ช่วยกัน หนูก็ถ้าเกิดทำได้ก็ทำหนูก็เลยมาเล่นลิเก
แล้วตอนนี้เล่นแล้วชอบหรือยังล่ะคะ
ชอบค่ะ
ชอบแล้วทีนี้พอตั้งคณะละ
อืม อืม
ชื่อคณะมีแล้วนะคะเป็นเรื่องเป็นราวใครสอนคะ
อืม
ก็
พ่อมนรักกับแม่ดวงแก้ว
พ่อ
ครับ
ครับ
อ๋อพ่อมนรักกับแม่ดวงแก้วก็ฝึกสอนไม่หลุดนะ
แรกๆเลยนี่เราเริ่มฝึกจากอะไรครับนี่ถามผู้มีประสบการณ์10 ปีดีกว่านะอ่ะน้ำเพชรครับแรกๆเลยเนี่ยเริ่มฝึกอะไรก่อน
อ่ะ 10 ปีใช่ใช่
ก็ฝึกก็ให้ ทุกคนยักเอวอะค่ะ
ยังไงครับยักเอว
ฮะ
ก็นั่งพับเพียบแล้วก็ยักอะไรเงี้ย
ฮะนั่งแล้วมันจะยักเอวได้ไงครับ
เขามีแต่ยักคิ้วนะคุณพอ ดิฉันไม่รู้ว่าเอวก็ยักได้ อย่างนี้ป่ะคะลูก
อ๋อ นั่นคือพื้นฐานเลย step แรก
ค่ะ
จริงเหรอไหนยักให้ดูสิไหนยักให้ดูหน่อยสิคะ
นั่งแล้ว นั่งขอดูหน่อยขอดูหน่อย
คำว่ายักเอว
ต้องนั่งพับเพียบแล้วก็เอายักเข้าไปนะคะก็อย่างเงี้ย นั่งอะไรเงี้ย
อ๋ออ่าฮะอ่าฮะ
อ๋อยักเอวอ่ะก็แสดงว่าเริ่มฝึกนี่ต้องทุกคนต้องเริ่มยักเอว
อืม
ค่ะ
อ่าฮะ
ครับ
แล้วมีไหมฮะดัดไม้ดัดมืออะไรให้มันอ่อน
มีค่ะ
ก็ทุกวันเลยครับ
มี ทุกวัน
จริงเหรอยังไงฮะดัดยังไงอ่ะคุณพ่อคุณแม่จะมาละ เราดัดเองหรือพ่อแม่จะมาจับดัด
เราดัดเอง
ก็ดัดเองครับ
เหรอ
บอกว่างๆก็จับดัดอะไรอย่างเงี้ยเลยฮะ
เหรอ
แตะเอานี่แตะ
ต้อง
ข้อมือข้อศอกได้ไหม
ให้คอตั้ง
อุ้ยคุณพอล
บางคนก็ทำได้นะพี่
นั่นต้องมายักไม่ไหวนะละอันนี้ใครอ่อนสุดตอนนี้ใครอ่อนสุด
วันนี้ก็เยอะแล้วนะฮะ
อ้าวแสดงไม่ค่อยได้ดัดเท่าไหร่ช่วงหลังนะ <laughs> นิ่งไปนิ่งไปนะไอ้ฝึกร้องฝึกรำนี่แบบว่าไม่เท่าไหร่นะคุณพ่อก็ยังต้องฝึกได้ก็
อืมอืม
หัดยักเอวหัดเดินหัดรำหัดดัดอะไรอันนี้ไม่ว่าพอฝึกแต่อารมณ์ เขามีอารมณ์กันเต็มเปี่ยมหมายถึงว่าการแสดงเนี้ยมันยากมากเพราะว่านี่เด็กก็เหลือเกินที่เล่นเนี่ย
อืม ใช่ต้องมีร้องไห้มีโมโห
ยากไหมคะ มีสารพันอารมณ์
ต้องมีจีบสาว
เกี่ยวพาราสีอะไรเงี้ยยากไหมคะ
อ่า
ไม่ยากครับ
จริงเหรอ
จริงเหรอร้องไห้ร้องได้ไหม
ได้ครับ
เหรอ
ร้องคือเล่นเล่นทุกวันเนี่ยเราก็ร้องทุกวันเหมือนกัน
บางวันครับ
อ๋อบางวันร้องได้บางวันร้องไม่ได้
พอแม่ไม่ให้พวงมาลัยก็ร้อง
เออ เออ
โชว์หน่อยได้ไหมครับ
ใครทำได้บ้างไหมมีไหม นี่ศรรามได้เห็นไหมนี่เขามั่นใจมาก
อ้าว ลองหน่อยศรรามครับ
ซ้ำ แม่ว่า ละเนอแก้ม ปาราแก้มลาปารานะบ่เป็นบุญตาบ่แม่นว่าจะแกล้งได้ย่นชมเพื่อนแพงน้องหน่อย สาวหญิงได้ในตายแหลงลา งามเลือฟ้าบ่มีภัยเปรียบใครว่าเทียบเจ้าดารุณี งามจับอีบ่มีภัยได้ชมพอบุญผสมสิผสมสมนา
อืม
สงสัย
อะไรน้องเข้าใจว่าร้องให้อ๋อ
เอาผิดน้องเข้าใจผิด
อ๋อ
ค่ะเข้าใจผิด
ผมเข้าใจแล้วครับน้องเข้าใจว่าให้ร้องให้ฟัง
ให้ร้องไห้
ดิฉันน่ะพวกเรานะคะเราสองคนวันนี้เราคงเอาตัวไม่รอด เพราะว่ากรมประชาสัมพันธ์นะคะจะมายึดใบผู้ประกาศของเราไปนะคะ ภาษาไทยมันมีหลายรูปแบบนะคะ แม่เข้าใจนะคะพิธีกรไม่เข้าใจยังไม่เคยดูเขาร้องให้ฟังกับร้องไห้
อ๋อ
ได้ยินเป็นร้องไห้บอกร้องให้ได้สิคะพี่จัดให้
โอเค
เอาใหม่เอาใหม่เอากลับไปใหม่เอากลับไปว่าเป็นบทไหนใครถนัดดีกว่าให้แสดงบทนั้นดีไหมดีไหมคะเอาเริ่มจากข้างนี้ฉันก่อน
ได้เลยครับ Duangkeaw
Duangkeaw ถนัดบทไหนมากที่สุดคะ
บท ชอบถ้าเกิดชอบนะคะชอบบทที่ มีสองอารมณ์คือ ร้องไห้ด้วยแล้วก็โกรธ
อันนี้พูดเองนะคะ ไม่ใช่ร้องให้ฟังนะคะอันนี้พูดเองนะคะนะคะลูกนะนะคะตกลงพอบอกว่าทั้งร้องไห้ทั้งโกรธต้องลองดูได้ไหมคะลูกตรงนี้ได้ไหมคะ
หนูอยากได้ ซื้อบ้าน สักล้านสองล้านก็พอ